ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เปิดสมุดนะคะ เปิดสมุดไปค่ะ มาดูคำสั่งกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนภาษาจีนนะคะ1ถึง10 เป็นภาษาจีนค่ะ หรือ 一 ถึง十 นะคะ และเด็กๆนะคะ ก็วาดภาพตามจำนวนค่ะ มาดูกันค่ะ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 มาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น 一 เด็กๆก็วาดภาพ 1 ค่ะ ดอกไม้ 1 ดอก 二 2 เด็กๆก็วาดดอกไม้ 2 ดอก 三 3 เด็กๆก็วาดดอกไม้ 3 ดอกค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำใบงานเรียนพิเศษนะคะ วันที่ 22 กันยานะคะขึ้นมาค่ะคำสั่งค่ะ บอกว่าให้นักเรียนระบายสีภาพดอกไม้ และส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอวิธีการปลูก หรือการดูแลรักษาดอกไม้ เช่นรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพดอกไม้ให้สวยงามนะคะ และเด็กๆนะคะ อย่าลืมส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอนะคะ การดูแลดอกไม้ การปลูกดอกไม้นะคะ มาส่งคุณครูด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือการดูแลดอกไม้ต้นไม้นะคะ ด้วยวิธีการรดน้ำค่ะ รดน้ำกันเลยค่ะ